เลยครับ เปิดลังมาก็เจอ สายลม หัวต่อ วาล์วเปิดปิด copper แล้วก็สปริงครับ แกน ขั้นตอนแรก ยกตูดมันขึ้นมา เนี่ยครับ ติดอยู่ที่ตัวมันจะมี สายอยู่สองเส้นนะครับ สายสองเส้นนี้จะติดอยู่กับตัวมัน อีกเส้นที่เขาให้มา เรา มาเสียบที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมี copper ให้เสียบอยู่ นี่ครับ เสียบได้เลยครับผม เราก็ใส่สปริง สปริงนี้ใส่อย่างละอันครับ กันงอ กันสายงอครับ ใส่ได้เลย รูดเข้าไปให้สุด ใส่ไปเส้นละอันนะครับ เหล็กตัวนี้ เราจะมัด ปลายสายลมนะครับ เพื่อจะแหย่เข้าไปใน แขน พันไปเข้ากับปลายสายลม พันนะครับพันให้แน่นๆการหลุดครับผม เกี่ยวเข้าไปให้มันทะลุไปยันด้านบนเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ทะลุแล้ว อันนี้สายก็เข้าอยู่ใน แขนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี แกนนี่คือตัวเสียบ สายครับ สายเส้น ขวา เส้นนี้นะครับ เส้นเดียว พาดมาอยู่ด้านบนครับ พาดมาอยู่ด้านบนของแกน เช่นกันครับ เข้าสองฝั่งแล้วครับ สองฝั่ง แล้วเราก็มา นี่ฮะกิ๊บล็อกแกน ล็อกแกนได้เลยครับ ใส่ทั้งสองฝั่งครับ ขั้นตอนต่อไป เราตั้ง แขนให้ตรงนะครับ เราก็มาจัดสาย ข้างล่าง เรามาดูครับว่าเส้นไหนมัน พับหรือว่าเส้นไหนมันงอเส้นไหนมันหัก จัดให้เป็นระเบียบครับ ให้เรา ตัด ตัดสายลมนะครับ เพื่อจะใส่ เป็นวาล์วเปิดปิด เราก็วัดดูครับว่าตัดประมาณไหน ผมก็ประมาณนี้ แล้วมาดูที่ วาล์วเปิดปิด ก็จะมี สองขนาด ตามสายลมเลยครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่เราก็เสียบเส้นใหญ่ครับ มันจะมี8 มิลกับ6 มิลครับเนี่ย สองเส้นใหญ่เราเข้าด้วยกันเสียบเข้าด้วยกันเลย เส้นเล็กก็จะมีรูของมันนะครับ ก็ ประมาณได้ประมาณนี้ครับแล้วเราก็ ตั้งขึ้น เราก็ใส่น็อตยึด วาล์วลมได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไป ก็มี เปิดปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ฮะ สำหรับ เราจะต้องเสริม คอปเปอร์ ก็มีแถมมาให้ เปิดจะอยู่ทางด้านขวา ไปทางด้านขวาครับ ก็คือเปิดเครื่อง ถ้าปิดก็คือทางด้านซ้ายครับ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องเราก็เอาไว้อยู่ตรง เอามาไว้อยู่ในระดับกึ่งกลางนะครับ หัวสูบครับ อย่าไปตากฝนเปียกน้ำเพราะมันจะเกิดสนิมขึ้นได้ครับ ก็ข้อระวังก็มีแค่หัวสูบ